ก็ โรยด้วยใบโหระพา สวัสดีครับผมครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กนะครับเจอกันอีกแล้ว วันนี้มีสูตรแกงเขียวหวานใส่ฟักเป็นเขียวหวานไก่นะครับมาฝากกัน สูตรก็ง่ายๆเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยดีกว่าครับวันนี้ทำทานกับขนมจีนเนาะ เริ่มจากไก่โจ๊กใช้เป็นสะโพกติดขานะครับเอามาสับ ประมาณหนึ่งชิ้นใหญ่ๆนะครับประมาณสัก สี่ร้อย สามร้อย สามร้อยห้าสิบ สี่ร้อยกรัมโดยประมาณนะครับก็คือหนึ่งชิ้นแหละ แล้วก็ฟักนะครับหนึ่งลูกเล็ก หั่นเป็นชิ้นไว้นะครับปอกเอาไส้ในออกล้างทำความสะอาดไว้นะครับ เลือดไก่ หลังจากซื้อมาจากตลาดแล้วเอาไปต้มลวกสักแป๊บนึงก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมาหั่นเป็นชิ้นนะครับใบโหระพานะครับ น้ำปลา พริกแกงเขียวหวาน ก็เดี๋ยววางสูตรให้ข้างล่างนะครับสูตรโจ๊กทำเขียวหวานเนี่ยจะใส่พริกแกงเผ็ดลงไปด้วยนิดหน่อยครึ่งช้อนโดยประมาณนะครับ พริกชี้ฟ้าแดงนะครับ อันนี้ใบมะกรูด วันนี้โจ๊กใส่ข้างในด้วยนะครับเป็นข้างในไก่แต่โจ๊กเอาไปลวกแล้วให้สุกแล้วนะครับเพื่อลดคาวนะครับ น้ำตาลปี๊บนะครับ แล้วก็จะมี หัวกะทินะครับ ตามด้วยหางกะทิโอเคมีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับผม ตรงนี้เราจะเริ่มจากกะทิก่อนนะครับเป็นอันดับแรกว่าเดี๋ยวเราจะต้องเคี่ยวพริกแกงนั่นก็คือหัวกะทินะครับ เดี๋ยวเราตั้งไฟสักครู่นะครับรอให้กะทิเดือดก่อน พอกะทิเริ่มเดือดนะครับก็จะเป็นพริกแกงนะครับ อันดับแรกก็พริกแกงเขียวหวานนะครับ พริกแกงเผ็ดใส่ลงไปพร้อมกันเลยนะครับ อ่าคราวนี้นะครับหลังจากเราคนให้มันละลายเข้ากันดีแล้วนะครับก็จะผัดพริกแกงสักแป๊บหนึ่งให้มันมีแตกมันเล็กๆนะครับไม่ต้องถึงกับเยอะมากครับบางทีมันเกินมันไม่น่าทาน นี่นะครับหลังจากผัดเคี่ยวกะทิกับพริกแกงมาจนเริ่มแตกมันนิดๆแล้วนะครับโจ๊กก็จะใส่เนื้อไก่ลงไปผัดเลย ตอนใส่ลงไปโจ๊กจะยังไม่คนก่อนนะครับ ก็เร่งไฟนิดนึงให้เนื้อไก่เริ่มสุกก่อนเราค่อยเริ่มคนนะครับ โอเคครับด้านล่างเริ่มสุกแล้วนะครับก็กลับนิดนึง ในขั้นตอนนี้นะครับโจ๊กจะใส่ใบมะกรูดฉีกลงไปเลย เพื่อให้มันมีกลิ่นหอมลงไปด้วยกับเวลาที่เราผัดกับเนื้อสัตว์นะครับ ตามด้วยปรุงรสเลยนะครับ น้ำตาลปี๊บ แล้วก็น้ำปลานะครับ อ่าเร่งไฟนิดนึงนะครับเราจะผัดจนกว่าไก่จะสุกก่อนนะครับเราค่อยใส่ส่วนผสมอื่นๆ ตอนนี้ไก่เริ่มสุกแล้วนะครับ ก็จะเป็น เครื่องในไก่นะครับ เลือดไก่ ตามด้วยฟักนะครับ หลายคนสงสัยว่าทำไมจงไม่ใส่กะทิก่อนคืออย่างนี้ครับถ้าเราทำโดยที่เราเองก็ยังไม่รู้ว่าปริมาณของเนื้อสัตว์เอ่ยอะไรเอ่ยที่เราจะทำหม้อวันนั้นๆนะครับ มันต้องใช้ประมาณกะทิประมาณเท่าไหร่เนี่ยก็คือเราใส่ทุกอย่างลงไปก่อนแบบนี้นะครับแล้วก็ค่อยเติมหางกะทิลงไปให้มันท่วมพอดี เพราะว่าฟักเองไม่ได้สุกยากมากนะครับ อ่าคราวนี้เราก็เติมหางกะทินะครับ อ่า เราก็จะสามารถกะหางกะทิได้ท่วมพอดีนะครับ เสร็จแล้วคราวนี้เราก็จะตั้งไฟ รอจนกว่าทุกอย่างสุกตามที่ต้องการนะครับเพราะว่ารสชาติเราก็ปรุงแล้วเรียบร้อยนะครับ เหลือหลังจากสุกแล้วทุกอย่างเนี่ยเราก็จะมาโรยพริกชี้ฟ้ากันแล้วก็ใบโหระพาก็จะเป็นการเสร็จละ ง่ายๆแค่นี้ครับ โอเคตรงนี้คงต้องรอสักครู่หนึ่งครับ โอเคครับตอนนี้ฟักสุกแล้วนะครับ เนื่องจากว่าฟักที่โจ๊กใช้ค่อนข้างจะอ่อนไม่ไม่ถึงกับแก่นะครับฉะนั้นก็จะสุกค่อนข้างง่ายเพราะว่าบางนะฮะ หน้าตาก็ออกมาประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็จะโรยด้วยพริกชี้ฟ้าแดงนะครับ อันนี้นอกจากเพิ่มสีสันแล้วยังเพิ่มความหอมด้วยนะครับทำให้แกงไม่เลี่ยนมาก ตั้งสักพักนะครับ ต้องรอให้พริกโดนความร้อนในแกงสักแป๊บหนึ่ง กลิ่นเขาจะออกมา โอเคนะครับแล้วก็ โรยด้วยใบโหระพา อ่า ให้โดนความร้อนสักครู่นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วแกงเขียวหวานไก่ใส่ฟัก ง่ายๆในแบบของนายต้มโจ๊กนะครับ ใครยังไม่เคยลองเมนูนี้ก็ลองทำทานดูนะครับยิ่งถ้าคนที่ชอบทานฟักนี่บอกเลยว่า เด็ดมาก โอเควันนี้คงต้องเท่านี้นะครับวันนี้คงไม่ได้ชิมให้ดูนะครับเพราะว่าหม้อค่อนข้างใหญ่เดี๋ยวจะยกไปทานข้างนอกกับเพื่อนๆ ส่วนผสมอัตราส่วนเช่นเคยนะครับโจ๊กเขียนให้ที่ใต้คลิปสามารถเลื่อนลงไปดูได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ช่องโจ๊กด้วยนะครับจะได้มีวิธีการทำอาหารง่ายๆแบบนี้มาแบ่งปันเพื่อนๆบ่อยๆวันนี้โจ๊กต้องไปแล้วครับผมขอบคุณมากสวัสดีครับ